สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าหนูเป็นตัวแทนของกลุ่มนะคะ แล้วก็วันนี้ได้มาจะมาสัมภาษณ์
ค่ะ
มัคคุเทศก์
อือฮึ
สัมภาษณ์นักทัวร์แล้วก็จะมีคำถามครอบคลุมครอบคลุมหมดเลย วันนี้นะคะเรามาที่ บริษัท
ไอ
Islandsafari ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า คำถามแรกเลยนะคะ
ค่ะ
ที่ บริหารงานมามีลูกค้าประเภทไหนบ้างคะที่มาใช้งานมากที่สุด
อ่าส่วนใหญ่ตอนนี้ช่วงนี้ก็จะเป็น ลูกค้าประเทศประเทศจีนที่มาใช้บริการที่นี่มากที่สุด เนื่องจากว่าทางยุโรปน้องก็ดูตามสภาพตลาดหุ้นแล้วก็โดยทั่วๆไปแล้วแขกยุโรปตอนนี้ถ้าจะโลเลย ถึงจะมีแต่ก็มีเป็นส่วนน้อย ส่วนใหญ่จะเป็นพวกจีนแผ่นดินใหญ่ แล้วก็ไต้หวันค่ะ อืม
กฎระเบียบที่ลูกค้า จะต้องปฏิบัติเวลาเข้าทัวร์ค่ะ มีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าเป็นในลักษณะของที่นี่ขี่ช้างนะคะ ก็จะมีการไกด์ก็จะ inform แขกก่อนขึ้นช้างว่า เอ่อห้ามส่งเสียงดัง เวลาขึ้นต้องขึ้นเอ่อขาขวาขึ้นก่อนบนหลังช้าง หรือว่าอะไรที่ช้างไม่ควรชอบ ไกด์ก็จะ inform ลูกค้าก่อนขึ้นช้าง ค่ะ
มีกลยุทธ์ยังไงที่ว่าให้ลูกค้ากลับมาใช้ใหม่อีกครั้งคะ
ก็คือการงานบริการค่ะ ก็คือการ service หน้าสวนเราว่าการพูดจาการเจอไกด์เป็นครั้งแรก แล้วก็เอ่อโปรแกรมโดยทั่วไปในสวนช้างของเรา อืม
การประกันภัยของที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
เอ่อมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่คะ
การประกันภัยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอุบัติเหตุแต่ละครั้งที่เราได้เจอ ถ้าสมมุติว่าขึ้นเขาโฟคูณโฟแขกล้มรถหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็จะมีประกันภัยของ เอ่อโรงแรม ซึ่งเรา contract เอาไว้ อืม แล้วก็คือจะจ่ายค่าใช้จ่ายตั้งแต่ ให้เขาตั้งแต่ต้นจนจบอะแต่ก็คือในการใช้จ่ายแต่ละครั้งเนี่ย เฉพาะแขกที่อยู่ในเมืองไทยนะคะ แต่ถ้าไป กลับไปที่ต่างประเทศแล้วเราก็จะไม่ครอบคลุมให้ค่ะ
ส่วนเรื่องพนักงานของที่นี่ล่ะคะ
ค่ะ
เอ่อมีการสรรหาพนักงานยังไง แล้วก็มีการแบบ การบริหารพนักงานยังไงในแต่ละแผนกอะค่ะ
ถ้าโดยทั่วไปแล้ว เราก็จะดูจากคุณสมบัติที่เราต้องการ ถ้าเป็นประเภทไกด์เราก็จะดูจากประวัติการทำงานนะคะ แล้วก็การสอบเข้าบัตรไกด์มีบัตรไกด์หรือไม่ หรือบางคนอาจจะไม่มีอาจจะใช้ประสบการณ์ อย่างเช่นไกด์จีน อาจจะมีประสบการณ์ในการพูดคุย อันนี้เราก็สามารถใช้กันได้ค่ะ ส่วนกฎระเบียบนี่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละแผนกนะคะ เพราะว่ากฎระเบียบบางบางแผนกอาจจะไม่เหมือนกัน ค่ะ
แล้วมีการตอบแทนให้พนักงานในแต่ละปียังไงบ้างคะ
ก็โดยทั่วไปก็จะเป็นสวัสดิการพนักงานนะคะ ก็จะมีเงินเดือน มีค่าครองชีพ มีเบี้ยเลี้ยงนะคะ แล้วก็มีตามระเบียบของ เขาเรียกอะไรอะประกันสังคมทั่วไปใช่ค่ะ
ประกันสังคม ทำยังไงให้พนักงานของเรานะคะอยู่กับบริษัทของเราได้นานที่สุดคะ
อ่าสำหรับที่นี่อยู่กันแบบครอบครัวนะคะ
อื
ก็คือ
ม
การทำงานก็คือในส่วนของการทำงานแต่นอกเวลาก็จะเป็นเพื่อนกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แรงจูงใจสำหรับลูกค้าล่ะคะ
อือฮึ
คุณมีแบบ ประชาสัมพันธ์ยังไงบ้างให้ เชิญชวนลูกค้ามายังบริษัทที่นี่ทำไมต้องเลือกที่นี่มีแรงจูงใจยังไง ให้ลูกค้าแบบดึงดูดให้เข้ามาใช้บริการที่นี่ค่ะ
ถ้าสำหรับ Islandsafari นี่เป็นเจ้าแรกที่เปิดสวนช้าง ที่เกาะ
เจ้าแรกอ๋อ
ที่เกาะสมุย เป็นเจ้าแรกที่เปิดสวนช้างที่เกาะสมุย เดิมทีแล้วสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่เราอยู่ที่ภูเก็ต เราจะมีสี่สาขา มีภูเก็ต มีพังงา มีกระบี่ แล้วก็มีที่สมุย
กับซาฟารี ที่ใหญ่ๆที่ภูเก็ตก็เครือข่ายเดียวกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
เป็นบริษัทในเครือค่ะ ทั้งหมดเลยมีสี่สาขา ส่วนในเรื่องอะไรนะคะ ที่ว่ามีเราก็จะมีทีมงานการตลาด
ค่ะ
ซึ่งจะแยกเป็นแต่ละโซน ตอนนี้เรามีสามโซน A B C แล้วก็มีทีมงานที่สำหรับ แจกโบรชัวร์ แล้วก็ในส่วนของโรงแรมเราก็จะมี marketing แต่ละโซนทำการตลาดให้
บริษัท Islandsafari นะคะมีจุดเด่นยังไงบ้างคะ
ค่ะ จุดเด่นของที่นี่ก็คือช้างค่ะขี่ช้าง
การขี่ช้าง
ใช่ค่ะขี่ช้าง แล้วก็การโชว์ ช้างโชว์
ค่ะ ต่อไปก็วิธีการเลือกสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ
ค่ะ
ลักษณะการเอ่อเลือกสถานที่ท่องเที่ยวในการจัดโปรแกรมทัวร์แพ็กเกจทัวร์เราจะเลือกสถานที่ที่เป็นเชิงวัฒนธรรมหรือว่าเชิงธรรมชาติ
อือฮึ
แล้วก็จะมี จะทำให้นักท่องเที่ยวมั่นใจได้อย่างไรว่าจะมีความปลอดภัยในการใช้บริการทัวร์คะ
เราต้องพูดเลยว่า Islandsafari ไม่เคยเจออุบัติเหตุเรื่องรถคว่ำ บริษัทเราไม่เคยเจอเรื่อง อุบัติเหตุเรื่องรถคว่ำหรือว่าทำนักท่องเที่ยวตกเขา หรือว่าจะช้างตกลงมาจากหลังช้างนักท่องเที่ยวตกลงมาเราไม่เคยมีข่าวก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีของเพื่อนบ้าน อันนี้เราไม่ได้โจมตี แต่เราก็คือเน้นในเรื่องความปลอดภัยคือคนขับรถ ไม่มีการเสพยาเสพติด แต่งตัวสุภาพเรียบร้อย แล้วก็ขับรถไม่ไม่เร็วจนเกินไป ค่ะ
ก็แล้วก็วิธีการดำเนินธุรกิจทัวร์ค่ะ
อือฮึ
จะ มีวิธีการอย่างไรในการ ดำเนินงาน
การดำเนินงานเนี่ยมันจะมีมีโครงสร้างของบริษัทอยู่แล้ว ว่าโครงสร้างในในไตรมาสนี้เราควรจะทำอะไรบ้าง จุดแข็งของเราคืออะไร จุดอ่อนเราคืออะไร ในทีมงานของเราแล้วก็บริษัทเรามีการประชุมทีมงานกันก่อนในแต่ละปี อย่างนี้ค่ะ
ก็แล้วก็การตั้งเป้าหมายในการดำเนินธุรกิจทัวร์แล้วก็จะทำยังไงให้ประสบความสำเร็จอย่างที่คาดหวังไว้
แต่ละเดือนเรื่อง จุดมุ่งหมายของเรามีอยู่แล้วในเรื่องของการตลาด แล้วก็รวมถึงคู่แข่งในแต่ละปีมันมีจุดคู่แข่งขึ้นมาเยอะอย่างสมุยนี่ก็มีสวนช้างอยู่หลายๆที่เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมาดูว่า จุดแข็งของเราคืออะไรและจุดอ่อนของเราคืออะไรแล้วก็มาปรับจากทีมงานการตลาด
อุปสรรคและปัญหาเราแต่ละสถานการณ์เรามี
อุปสรรคตอนนี้ที่บอกได้เลยก็คือฝนมรสุม เพราะว่าตอนนี้ ในอุทยานหมู่เกาะแห่งชาติเนี่ยประกาศปิด ไป สี่สิบห้า วัน และเปิดอีกทีวันที่ สิบห้า ธันวาคมเนื่องจากว่าเกิดเหตุมรสุมในช่วงปีนี้ซึ่งปีที่แล้วทำไมถามถึงไม่ปิดเพราะว่ามันเกิดผลกระทบเมื่อว่าเมื่อลูกค้าเข้าไปที่หมู่เกาะแล้วจะเจออุบัติเหตุทางอุทยานก็ไม่สามารถที่จะ support ตรงนี้ได้เราก็เลยสั่งปิดเป็นทางการเลยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวด้วย
ก็ แล้วก็การดูแลสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ค่ะ
ผู้ประกอบการหรือว่าจะเชื่อมโยงยังไงเวลานำนักท่องเที่ยวไปแล้วสามารถจะให้ลูกค้ามีส่วนร่วมยังไงในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม
โดยส่วนใหญ่แล้วของเราเป็นทัวร์ทัวร์ค่อนข้างที่จะแบบกึ่งธรรมชาตินะเราไม่ได้ไปรบกวนหรือว่าให้สร้างความวุ่นวายให้กับชาวบ้านสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่แล้วก็จะ ขึ้นช้างขี่ช้างปกติหรือว่าเธอจะไปเที่ยวทะเลเราก็จะให้ไกด์ inform ว่าคุณไม่เก็บ สิ่งของภายในอุทยานกลับมาเป็นของส่วนตัวนะหรือว่าคุณไม่ไม่ควรทิ้งขยะลงไปนะคุณไม่ควรให้อาหารปลานะเพื่อ อาหารปลาเอาไปให้เขาวันหนึ่งที่เขาออกไปหากินเขาก็จะตายด้วยตัวเองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ที่เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าธรรมชาติเราก็จะมีคน inform ให้อะค่ะ
อ่าสำหรับวันนี้นะคะ
ค่ะ
ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะยินดีค่ะ